สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปที่ถ่ายทำจากกล้อง Panasonic Lumix GH5 นะครับ แล้วก็ใช้ตัว V-Log เป็น Picture Profile ตัว V-Log เนี่ยนะครับสำหรับในประเทศไทยเนี่ยทาง Panasonic เนี่ยแถมมาให้นะครับ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศจะต้องเสียตังค์ซื้ออีกประมาณสัก 99 เหรียญประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ทีนี้ V-Log มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ตัว V-Log เนี่ยนะครับเอาไว้สำหรับถ่ายคลิปที่ทำให้ เหมือนกับตัวเนื้อไฟล์เนี่ยไม่ถูก process พวก contrast saturate อะไรพวกนี้มากเกินไปนะครับ จะเป็นการทำสีให้ซีดๆเดี๋ยวพี่อาจจะทำให้ดูนะครับ เนี่ยแบบที่เห็นตรงเนี้ย เห็นไหมครับ contrast จะไม่จัด saturate จะไม่มากนะครับ แล้วมันมีประโยชน์ยังไง ตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถนำไปเกรดต่อได้ หมายถึงเราไปเพิ่ม saturate นะครับ เพิ่ม contrast หรือว่าเปลี่ยนแปลงค่าสีด้วย lookup table หรืออะไรต่างๆ นานา หรือจะเป็นคล้ายๆกับ ทำ curve ทำ shadow midtone highlight นะครับ ให้ติดสีต่างๆนะครับทำคล้ายๆกับ split tone อะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยน ตัว สีที่ต้องการได้ทีหลังนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากนะครับสำหรับงานวิดีโอ มันจะต่างจากที่สีสดๆมาแล้วมาทำพวกนั้นมันจะทำยากนะครับ ตัว GH5 เนี่ย ให้ คุณลักษณะไฟล์ที่ดีจริงๆนะครับ เมื่อกี้ได้ลองเกรดดูแล้วเอ้ย work มากเลย แต่ว่านิดนึงนะครับตัว GH5 เนี่ยนะครับ มันสามารถบันทึก 4K ได้ถึง 10 บิตนะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยไม่ต้องถึง 4K นะครับ เป็น AVC HD ธรรมดา แล้วก็เป็น Full HD 8 บิตนะครับ ก็ได้ขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็น 4K สงสัยมันจะยิ่งกว่านี้มากนะครับ เพราะว่าสีต่างๆ มันจะมีความลึกมากขึ้น ก็ลองดูนะครับอ่ะนิดนึงลืมนิดนึงเสียงที่ได้เนี่ยนะครับ เป็นเสียงที่มาจากไมค์ Sennheiser ติดอยู่บนกล้อง GH5 ตัว MK 400 ระยะใกล้ๆอย่างนี้ก็ถือว่าทำงานได้ดีมากๆเลยเนาะ อ่ะ ไปก่อนวันนี้มาทำให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ เผื่อว่าจะเป็นไอเดียในการทำคลิป